สามเดือนแป๊บเดียว อธิษฐานพรรษา ยังรู้สึกว่า เพิ่งอธิษฐานผ่านผ่านมานี่ยังยังไม่ทันเตรียมตัวอะไรเลยออกพรรษาแล้ว แต่ก็ถือโชคถือว่าโชคดีอย่างยิ่ง เข้าพรรษามาที่พวกเราตั้งเจตนาไว้นับตั้งแต่ ตั้งจิตอธิษฐาน ในการเข้าพรรษา สามเดือนว่าเราจะอยู่ จำพรรษาตลอดไตรมาสคือตลอดสามเดือน หรือที่เราตั้งเจตนาว่าเราจะทำความดีอย่างไรเราจะทำ ประพฤติปฏิบัติอย่างไร เราก็สามารถรักษามาได้ตลอดรอดฝั่งจนกระทั่งถึงวันออกพรรษาอย่างนี้ จึงนับว่าเราก็รักษาสิ่งที่เป็นไปได้โดยยากแต่เราก็สามารถรักษาได้ ทำไมถึงว่าเป็นไปได้โดยยากบางท่านบางคนเนี่ยไม่เห็นมันยากอะไร อยู่ไปวันหนึ่งวันหนึ่งเดี๋ยวก็ออกพรรษาแล้ว ใช่ ถ้าอย่างนั้นก็ใช่อยู่เพราะวันเวลาก็หมดไปหมดไปเดี๋ยวก็ถึงวันออกพรรษา แต่เรามาพิจารณาดูให้ให้ให้ดีแล้วว่า ถึงแม้วันหนึ่งหมดไปหมดไป แต่การเกี่ยวข้อง กับพวกเรานั้นนับตั้งแต่ชีวิตร่างกายของพวกเราออกไปเป็นของเปราะบางอย่างยิ่ง เป็นของยากที่จะรักษาไว้ได้ ดูที่คนอีกมากมายไก่กองก็ที่เขาต้องล้มหายตายจากไปก่อนที่จะออกพรรษา หรือคนอีกมากมายไก่กองที่จะต้องเจ็บไข้ได้ป่วยโอดโอย คนคาง ไปก่อนออกพรรษาที่ไม่สามารถมา รับ ถึงวันออกพรรษาอย่างนี้ได้มันมีมากมายไก่กอง แต่พวกเรา ก็ผ่านอุปสรรคทั้งหลายเหล่านั้นหรือไม่มีสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นมาเป็นอุปสรรค ขัดขวางในการจำพรรษาของเรา จนกระทั่งการตั้งจิตเจตนาว่าเราจะประพฤติปฏิบัติอย่างนั้นอย่างนั้น เราก็สามารถปฏิบัติได้มาได้อย่างตลอดรอดฝั่งถึงออกพรรษาอย่างนี้ นี่แหละจึงนับว่าเป็นสิริมงคลต่อพวกเราอย่างยิ่ง แต่พวกเราก็พึงจะต้องเตือนตัวเราเองอยู่เสมอว่าการประพฤติปฏิบัติอบรมจิตอบรมใจนั้นไม่ใช่มีเฉพาะเข้าพรรษาเท่านั้น แต่ออกพรรษาแล้วปล่อยปละละเลยทิ้งขว้างไป ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วไอ้สิ่งที่ไอ้จิตใจที่เราเคยได้อบรม ปัดกวาดเช็ดถูมาตลอดพรรษา จนกระทั่งมีหลักมีเกณฑ์ในระดับหนึ่ง แต่พอเราออกพรรษาปุ๊บเราก็ปล่อยปละละเลยทิ้งขว้าง จิตใจของเราก็อาจจะ มืดบอดลงไป ดังแต่ก่อน ที่ยังไม่ ไม่เคยภาวนาหรือจะยิ่งกว่ากตะเก่าก่อนก็ได้ เหมือนกับบ้านเรือนของเรานั่นแหละ บ้านเรือนถ้าเราปล่อยปละละเลยไม่ปัดกวาดเช็ดถู ไม่จัดสิ่งจัดของให้เข้าที่เข้าทาง บ้านเรือนของเราก็อาจจะสกปรกโสโครก รกรุงรังยิ่งกว่าเก่าซะอีก เพราะนั้นเมื่อบ้านเรือนของเราได้รับการปัดฝาดเช็ดถูไว้บ้างแล้ว ไอ้ที่มันรกรุงรังมันก็เบาบางจางออกไปไอ้ที่มันสกปรกโสโครก มันก็จางออกไป แม้ยังไม่ถึงกับสะอาด จนเราพออกพอใจก็ตามเถอะ แต่เราก็ยังหมั่นปัดฝาดเช็ดถู หมั่นจัดสิ่งจัดของให้เข้าที่เข้าทางอยู่เรื่อยๆไป เชื่อเถอะว่าบ้านของเรานั้นนับวันจะต้องค่อยๆสะอาดมากขึ้นมากขึ้น จนถึงที่สุดสะอาดหมดจดเลย จิตใจของเราก็เช่นกัน ถ้าเราปล่อยปละละเลยแล้วเนี่ย นับวันมันจะรกรุงรัง สกปรกไปด้วยอารมณ์เรื่องราวต่างๆทั้งหลายที่จะไหลเข้ามาสู่จิตสู่ใจของเรา มันไหลมาทางไหนมันไหลมาทางตาหูจมูกลิ้นกายของเราเนี่ยนะเข้าสู่ใจ ถ้าใจไม่ได้รับการปัดฝาดเช็ดถูแล้วมันก็สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นจะมาปักหมุมทับถมอยู่ภายในจิตในใจของเราให้รกรุงรัง ไปด้วยอารมณ์เรื่องราวต่างๆทั้งหลายอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราปล่อยปละละเลยอย่างนั้นแล้วชีวิตของพวกเรานั้นจะหาคุณค่าอะไรไม่มีเลย เพราะชีวิตของเราไม่ได้มีคุณค่าอยู่ที่ การมีเงินมีทองมียศถาบรรดาศักดิ์หรือมีวัตถุสิ่งของต่างๆมากมายไกลกอง เพราะสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นมันมีอยู่แล้วในโลกนี้แหละมันไม่ได้มาใหม่จากไหนหรอกมันของมันมีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าใครมาเกี่ยวข้องกับเขา ในขณะนี้เท่านั้นเอง แล้วจะมาเกี่ยวข้องกับเขา ยังไงก็ตามก็เกี่ยวข้องได้ช่วยระยะหนึ่งเท่านั้นเองอย่างเก่งก็ไม่เคยร้อยปี เราจะไปยึดมั่นถือมั่นว่าของเราหรือ หรือไม่ของเราก็ตามแต่สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเขาไม่เขาไม่รู้ด้วยหรอกว่าเราจะยึดหรือเราไม่ยึด แต่เขาเป็นอย่างไรเขาก็เป็นอย่างนั้นพอเกิดเขาก็เกิดพอดับเขาก็ดับ นั่นเป็นธรรมชาติของเขาเป็นอย่างนั้น เพราะนั้นชีวิตที่มีคุณค่าไม่ใช่มีคุณค่าจาก การมีสิ่งของวัตถุ บนโลกนี้มากมายไกลกอง พอถึงที่สุดแล้วการที่พวกเรามีมีมีนั่นแหละ ที่สุดแล้วเราก็ต้องจากสิ่งที่เรามีทั้งหลาย หรือสิ่งที่มีทั้งหลายนั้นอาจจะจากเราก่อนก็ได้ แต่แน่นอนว่ามีความจากกันเป็นที่สุด ก็เมื่อมีการจากกันเป็นที่สุดแล้วมันจะวิเศษอะไร สิ่งที่วิเศษมันต้องอยู่กับเรา ตลอดไป สิ่งที่จะอยู่กับเราตลอดไปได้นั้น ก็มีแต่อรรถแต่ธรรมเท่านั้นแหละ มีกองบุญกองบาปเท่านั้นเอง นอกอื่นอยู่กับเราชั่วคราวเท่านั้น มีกองบุญกองบาปเนี่ยจะอยู่กับเราตลอดอนันตกาลตลอดไป จนถึงที่สุด เข้าสู่ประตูมรรคผลเนี่ยเรากองบุญกองบาปจึงตามเราเข้าไปไม่ได้ แต่ตราบใดก็ตามยังอยู่นอก ประตูมรรคผลนิพพานแล้ว บุญบาปมันตามเราตลอดเวลา ถ้าบาปมันตามเราก็ให้ พิษให้โทษให้ภัยต่อเราเปรียบประดุจเหมือนกันเป็นหนี้เป็นสินเนี่ยเมื่อตามเราทวงหนี้เราไปเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าบุญมันก็ตามให้ผลเป็นความสุขความเจริญกับเราตลอดไป เปรียบประดุจเหมือนเราไปฝากธนาคารไว้มันก็ตามให้ดอกเบี้ยเราออกมาเรื่อยเพิ่มพูนมาเรื่อยๆนั่น เราก็มาพิจารณาดูว่า เข้าพรรษาเราก็มีความภาคความเพียรที่จะหมั่นประพฤติปฏิบัติขวนขวายแสวงหาบุญเข้ามาสู่ตัวของเราเอง แล้วการออกพรรษาเราจะปล่อยปละละเลยทิ้งขว้างมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเมื่อเราเข้าพรรษาเรามีความภาคความเพียรอย่างไรออกพรรษา เราก็ควรที่จะรักษาความภาคความเพียรของเราอย่างนั้น ก็เพื่อความเจริญในธรรมของพวกเรานั่นเอง การปล่อยปละละเลยนั้นไม่ใช่สิ่งที่ดี ไม่มีใครจะ เจริญหรือ สำเร็จได้ด้วยการ ปล่อยปละละเลยในสิ่งที่ควรทำ แต่มีแต่จะสำเร็จได้ด้วย การเอาจริงเอาจังในสิ่งที่ควรทำเอาขณะนี้สิ่งที่เราควรต่อการทำต่อการบำเพ็ญก็คือการประพฤติปฏิบัติ อบรมจิตอบรมใจของเรานี่แหละเป็นใหญ่ ภายนอกเราก็ไม่ไม่ปฏิเสธ เพราะพวกเราจะต้องพากันขวนขวายแสวงหาทรัพย์ หรือแสวงหาวัตถุต่างๆที่มีอยู่บนโลกนี้และ เข้ามาเป็นหลักประกันในชีวิตของพวกเราเอง เพราะเราเกิดมาเราก็ต้องกินต้องอยู่ต้องใช้ต้องจ่ายเพราะมีปากมีท้องมีธาตุมีขันธ์ เมื่อเราต้องกินอยู่ใช้จ่ายเราก็ต้องแสวงหามา เพื่อให้ได้อยู่ได้กินได้ใช้ได้จ่าย การแสวงหานั้นจึงเป็นความชอบธรรมของพวกเราเอง เมื่อเราขวนขวายแสวงหามาได้แล้ว สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นก็จะเป็นหลักประกันในชีวิตของพวกเราเอง ว่าเราดำเนินชีวิตไปเราจะมีอยู่มีกินมีใช้มีจ่าย ไม่ขาดเขินไม่ขาดแคลน ก็เป็นหน้าที่ของพวกเราที่จะต้องพากันขวนขวายแสวงหามา แต่สิ่งหนึ่งที่พวกเราไม่ควรจะมองข้ามไปก็คือจิตใจของพวกเรา จิตใจของพวกเราขณะนี้เป็นยังไงวางใจได้หรือยังนอนใจได้หรือยัง มั่นใจได้หรือยัง ว่าจะไม่ไหลลงไปในทางต่ำ ถ้าหาก ยังเป็นปุถุชนคนมีกิเลสอยู่แล้ว นอนใจไม่ได้แม้แต่นิดเดียว เพราะความเป็นปุถุชนคนมีกิเลสนี่ถ้าหาก มีมีความนอนใจแล้วประมาทนอนใจแล้ว มันจะเป็นช่องทางของกิเลสเข้ามาครอบงำ ถ้ากิเลสครอบงำจิตใจของเราเมื่อไหร่แล้ว มันสามารถที่จูงเราลงไปในทางต่ำ ตามอำนาจความปรารถนาต้องการของกิเลสเอง ไม่ว่ากิเลสนั้นจะเป็นกิเลสประเภทไหนก็ตาม ความโกรธความโลภความหลงราคะตัณหามานะทิฏฐิ ล้วนแต่จูงเราลงไปในทางต่ำทั้งนั้น เพราะทางต่ำนั้นผลย่อมเกิดมาเป็นความทุกข์ ความทุกข์นั่นแหละกิเลสมันยินดีพอใจมันต้องการความทุกข์ของสัตว์โลก เพราะความทุกข์ของสัตว์โลกแต่เปรียบประดุจเหมือนอาหารอันโอชะที่จะมาหล่อเลี้ยงกิเลสให้มีกำลังวังชามีอำนาจวาสนามากขึ้นมากขึ้น อันนี้แหละนักปฏิบัติทั้งหลายจึงไม่ควรที่จะนอนใจ ตราบใดที่เรายังมีกิเลสอยู่ นอนใจแม้แต่นิดเดียวก็ไม่ได้ มีแต่ต้องตื่นตัวอยู่เสมอ ตื่นตัวที่จะมาอบรมจิตอบรมใจของเราเอง ใจของเรา ถ้ายังมีไม่มีความสงบ วางไม่ได้ ใจของเรายังไม่มีปัญญาที่จะมารอบรู้กองสังขารแล้วก็วางใจไม่ได้เช่นกัน เพราะความวางใจนั่นแหละ จะเป็นช่องทางของกิเลสในท่ามกลางที่ เราปฏิบัติธรรมอยู่นั้น เพราะนั้นการตรวจตาดูตัวของเราเองนี้จึงเป็นความชอบอย่างยิ่ง เมื่อเราน้อมเข้ามา ดูใจของเรา สงบเราก็จะรู้เราจะเห็นไม่สงบเราก็รู้เราก็เห็น แม้ปัญญาก็เช่นกัน แต่เราน้อมเข้ามาดูใจของเรา เราก็เห็นอีกเช่นกันว่าเรามีความเฉลียวฉลาดรอบรู้ของสังขารหรือไม่ ถ้าไม่มีปัญญาที่จะรอบรู้กองสังขารทั้งหลายเหล่านั้นแล้ว เราอยู่กับเขา จะอยู่ด้วยการปีนเกลียวเสมอ ทำไมถึงว่าอยู่อยู่ด้วยการปีนเกลียวเรา ก็เพราะสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเขาไม่เป็นไปดังความอยากหรือไม่อยากของพวกเราเอง แต่เขาเป็นอย่างไรเราก็เป็นอย่างนั้น แต่ก็เพราะความอยากความปรารถนาความต้องการของเรามันเป็นฝั่งตรงข้ามกับความจริง ความจริงเขาเป็นอนิจจัง เราก็มีแต่ความต้องการเป็นนิจจัง ความจริงของเขาเป็นทุกขังเราก็ต้องการแต่สุขขัง ความจริงของเขาเป็นอนัตตาเราก็มีแต่ต้องการให้เป็นอัตตา นี่แหละมันฝืนความจริงอยู่ตลอดเวลามันก็เลยมีแต่การปีนเกลียวกัน การปีนเกลียวนั่นแหละคือตัว โกยทุกข์มาสู่ใจของเราเอง เราจะอยู่ที่ไหนไปที่ใดก็ตามหลบหลีกหลบเลี่ยน ความทุกข์ ไม่พ้นอย่างแน่นอน เพราะเราจะหลบหลีกไปที่ไหนกิเลสมันก็ตามแผดเผาเราไปได้ จะอยู่บนฟ้าบนดิน จะอยู่ใต้น้ำใต้แผ่นดินที่ไหนก็ตาม กิเลสมันก็ตามแผดเผาเราได้ทั้งนั้นแหละ มันไม่เลือก เพราะนั้นการอบรม จิตอบรมใจนี้จึงควรจะตื่นตัวขึ้นมาเอาจริงเอาจังขึ้นมา โดยเฉพาะการทำความเพียรด้วยการเดินจงกรมหรือนั่งภาวนา ต้องทำให้มากทำให้ยิ่ง เพราะในขณะที่เราเดินจงกรมหรือเรามานั่งภาวนานั้น เป็นเวลาขณะที่เรามีเจตนา ในการทำความเพียร จิตมันก็ตื่นตัวการอบรม จิตมันก็ ง่ายขึ้น แต่ถ้าหากเวลาอื่นบางทีเราก็ขาดความตื่นตัว ขาดความตั้งใจ แม้สติมีอยู่ก็ตาม แต่ก็ไม่ใช้กำกับจิตไว้ จิตก็มีโอกาสเล่ร่อน ยุ่งเหยิงวุ่นวายไปกับความเสกสรรปั้นแต่งของกิเลสนั่นเอง แต่ในขณะที่เราเดินจงกรมหรือเรานั่งภาวนานั้น เป็นขณะที่จิตมันตื่นตัว เพราะฉะนั้นในขณะนั้น แม้กิเลสมีอยู่ก็ตาม ถ้าหากมันมาขัดขวาง ที่จูงเราไอ้ไขว้เขวออกไป นอกอัดนอกลู่นอกทางนั้น สติ ก็จะเท่าทัน เราก็สามารถหักห้ามได้ด้วยปัญญา การคลี่คลายด้วยการพิจารณาของเราเอง เพราะฉะนั้นการเดินจงกรมหรือการนั่งภาวนาในขณะที่เราทำความเพียรอยู่ด้วยความมีสติ จึงเป็นความปลอดภัยที่สุด ปลอดภัยจากการครอบงำของ กิเลสทั้งหลาย การเดินจงกรม หรือการนั่งภาวนา ก็มีจุดหมายปลายทางเพื่อความสงบกับเพื่อความรู้แจ้ง เมื่อเราลงมือเดินไปบนเส้นทางนี้แล้ว เราต้องมุ่งหมายอยู่ที่ ปลายทาง คือความสงบหรือไม่ก็ความรู้แจ้ง อย่าปีกซ้ายปีกขวา ให้ความสำคัญในจุดหมายปลายทางที่เราตั้งเจตนาขึ้นมาให้มาก ถ้าเราตั้งเจตนาอย่างไรแล้วเรายึดเจตนานั้นให้แน่น แม้มีสิ่งข้างทางก็จะไม่สามารถดึงดูดเราให้ออกนอกเส้นทางไปได้ การภาวนาก็เช่นกัน เมื่อจิตของเรา เรารู้ตัวอยู่แล้วว่าการภาวนานี้เพื่อความสงบเราก็ยึดเอาความสงบเป็นเกณฑ์ ในขณะที่เราเดินดำเนินไปสู่ความสงบ ด้วยความมีสติกำกับจิตไว้ให้อยู่กับบทธรรมนั้น มันอาจจะมี อารมณ์เรื่องราวต่างๆทั้งหลายแปลกปลอมเข้ามา ภายในจิตในใจของเราเองก็ได้ ถ้าหาก เราประมาทนอนใจหรือสติไม่ต่อเนื่อง จิตของเราก็จะอาจหลุดออกไปจาก งานที่จิตยกขึ้นมา ไปเกาะเกี่ยวกับความนึกคิดปรุงแต่งทั้งหลายเหล่านั้นได้ ก็จะเป็นความล้มเหลวในการภาวนาของเราอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นนักภาวนาก็ต้องระมัดระวัง สภาพแวดล้อมของเราทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งใดจะมาทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายก็ทางใจก็ตาม เราต้องรู้จักระมัดระวังสำรวมสิ่งเหล่านั้น อย่าให้สัมผัสสัมพันธ์กับสิ่งเหล่านั้นแล้วมาเป็นโทษเป็นภัยทับถมจิตใจของเรา ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วโอกาสที่พวกเราจะชำระ ให้มันหลุดล่วงออกไปจากจิตจากใจมันก็เป็นไปได้โดยยาก เพราะเรามีแต่สะสมเข้ามาสะสมเข้ามาแล้วเราจะมาลื้อถอนมันออกไปชั่ว ประเดี๋ยวประดาวมันจะ เกลี้ยงมันจะสะอาดสะอ้านได้อย่างไร นี่แหละนักภาวนาให้พากันนอนใจอย่าเลือกเพียงเฉพาะเข้าพรรษา แล้วออกพรรษาก็ปล่อยปละละเลยไม่ใส่ใจไม่สนใจ มันไม่ถูกต้อง เพราะนั้นเอาเรามีข้อวัดอย่างไรในพรรษา ที่จะ ทำความเจริญให้แก่จิตใจดวงนี้ได้ เราก็ยึดเอาข้อวัดนั้นแหละมาสานต่อมาประพฤติปฏิบัติต่อ ถ้าสิ่งใดยังไม่มีเราก็พยายามสร้างพยายามอบรมสิ่งเหล่านั้นให้เกิดขึ้นมา ถ้าเราไม่พากันนอนใจไม่ว่าในพรรษานอกพรรษา ความเจริญในธรรมนั้น ย่อมเกิดขึ้นแก่พวกเราได้อย่างแน่นอนไม่เป็นที่สงสัยเลย จึงไม่ควรที่จะนอนใจ เข้าพรรษาออกพรรษาก็ล้วนแต่กินกลืนกินชีวิตของพวกเราให้เบาให้จางลงจางลงสั้นลงสั้นลง เพราะมันหมดไปหมดไปมันไม่ได้มากขึ้น ในขณะนี้วันเดือนปีหมดไปจากชีวิตของเรามากน้อยขนาดไหน มันยังเหลืออีกเท่าไหร่ ลองมา ชั่งตวงวัดดู ถ้าเราชั่งตวงวัดดูแล้วเราก็เห็น ว่าอัตภาพร่างกายของเรายังจะดำเนินไปได้อีก ยาวนานเท่าไหร่ เราควรจะนอนใจควรจะประมาทหรือไม่ พระพุทธเจ้าท่านทรงกล่าวไว้ถึง มรณะภัยนั้น ท่านกล่าวว่าอย่างไรท่านกล่าวไว้ว่าอัจเจวกิจมาตัปตัง โคทัญญามรณังสุเว นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา ความตายไม่มีเครื่องหมายบอกเหตุว่าจะมาถึงเราในวันนี้หรือพรุ่งนี้ แต่เมื่อความตายคือพญามัจจุราช มาถึงเราในขณะใดเวลาใดหรืออิริยาบถใดก็ตาม ไม่มีใครจะไปผัดเพี้ยน ติดสินบนขอร้องต่อพญามัจจุราชได้ มันมาถึงเรานั้นที่ไหนล่ะมาถึงเรากลางถนนเราก็ไปในท่ามกลางที่ยังอยู่กลางถนนเลย มันมาถึงเราในขณะที่อยู่บนที่นอนมันก็ไปทั้งๆที่ยังอยู่บนที่นอน จะไปผัดเพี้ยนมันเปลี่ยนอิริยาบถก่อนมันยังไม่ฟังเลย ไม่มาถึงเราในอิริยาบถยืนก็ไปต่อรองกับมันขอขอไปเอนตัวลงนอนซะก่อนแล้วค่อยตายมันก็เป็นไปไม่ได้ มันมาเรามันมาถึงเราในอิริยาบถไหนเราก็ไปกับมันอิริยาบถนั้นเลย แต่ปัจจุบันขณะนี้แหละพญามัจจุราชแม้ไล่ตามเราอยู่ก็ตาม แต่เขายังมาไม่ถึงเรา ก็เป็นโอกาสที่พวกเราจะเตรียมพร้อมไว้ เตรียมพร้อมที่จะคอยต้อนรับพญามัจจุราช ถ้าเตรียมพร้อมขึ้นที่จิตที่ใจของเราใจของเราสมบูรณ์ด้วยอรรถด้วยธรรมแล้วอ้าวพญามัจจุราชมาก็มา เขาไม่ได้สามารถเอาสิ่งมีคุณค่าของเราไปได้เลย เขาก็เอาแต่ของทิ้งเราไปแต่นั่นแหละ นี่นักปฏิบัติเอาให้มันจริงเอาไม่จัง ถ้าจะทำความสงบก็ยกบทบริกรรมขึ้นมาเลยพุทโธพุทโธพุทโธ เป็นหลักยึดของใจตลอดไป ให้มีสติกำกับไว้ ถ้ามีสติกำกับจิตไว้อย่างต่อเนื่องไม่ขาดวรรคขาดตอนแล้วจะไม่มีอารมณ์อะไรที่จะแปลกปลอมเล็ดลอดเข้ามาสัมผัส กับจิตดวงนั้นได้อย่างแน่นอน แต่ในขณะใดที่ ที่อารมณ์เรื่องราวต่างๆทั้งหลายมันเล็ดลอด ปะปนเข้ามาในความนึกคิดปรุงแต่งของเรา ก็แสดงว่า จิตของเรานั้น ไม่ต่อเนื่อง ในความระมัดระวังรักษาตัวจิตเอง คือสติไม่แน่นพอ หน้าที่ของเราก็คือทุ่มเทให้หนักยิ่งขึ้นหนักยิ่งขึ้น ถ้าเราทำให้หนักทำให้มากแล้ว จนกระทั่งมีความคล่องแคล่วอยู่ภายในจิตในใจของเราเอง ไม่ว่าเราจะยก งานใดขึ้นมาก็ตาม จิตนี้จะมีแต่ความรวดเร็วฉับกระฉับกระเฉง ที่จะรอบรู้ในสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นก็เป็นโอกาสให้ปัญญา รู้จักคลี่คลายคิดพิจารณาแยกแยะ จนกระทั่ง เป็นความรู้แจ้งเห็นตลอด ญาณทัศนะอย่างรู้ขึ้นมาเอง นี่แหละถ้าพวกเราท่านทั้งหลายพากัน ตื่นตัว ต่อการทำความดีละความชั่วแล้ว ไม่ว่าในพรรษานอกพรรษาก็ล้วนแต่ปฏิบัติได้ด้วยกับความสะดวกสบายทั้งนั้น ถ้าพวกเราตั้งใจแล้วมันจะต้องมีความเจริญในธรรมของพระพุทธเจ้าอย่างแน่นอน ไม่มีใครเสื่อม จึงให้พากันตั้งใจ เอาต่อจากนี้ไป เราจะสวดมนต์ทำวัดค่ำกันสักครู่หนึ่งนะ